สวัสดีจ้าพบกับช่องน้องท่านพาทัวร์เด้อจ้ะ มื้อนี้เฮากะมาเฮ็ดกิจกรรมจิตอาสาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็พากันมาเฮ็ดกิจกรรมจิตอาสาเด้อจ้ะ คนก็หลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังแยกย้ายกันทำหน้าที่เด้อจ้ะมีการถางหญ้า รื้อคูคลองเด้อจ้ะอยู่จังหวัดนครพนมเด้อจ้ะเด้อ จ้าตอนนี้ก็กำลังพากันลงมือเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องก็สิมีรถแมคโครเด้อจ้ะมาขุด ลอกออกเอาจอกแหนอยู่ใน น้ำหนองน้ำหม้องนี้ออกนะจ้ะ ก็มีทหารนะจ๊ะตำรวจมาซอยกันนะจ๊ะเป็นของจังหวัดนครพนม คนก็หลายเด้อจ้ะพี่น้อง มีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนครพนมเด้อจ้ะ มาซอยในมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเด้อจ้ะน้องท่านก็อยากเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะ ฝั่งทางนั้นเขาเจ้าก็สิเฮ็ด คือกันเด้อจ้ะแต่ว่าสิซอยกันคนละฝั่ง ก็สิมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเด้อจ้ะมาซอย อันนี้ก็มีหน่วยงานต่างๆ มากมายเลยจ้ะที่มาเฮ็ด เปิดงานหัวแต่แล้วเด้อจ้ะเมื่อกี้ท่านผู้ว่าเดินทางมาเปิดงาน แล้วก็ให้ประชาชนได้ลงมือเฮ็ดนะคะจิตอาสาเด้อจ้ะเด้อ เสียงก็สิอยากดังในเด้อจ้ะต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง น้องท่านก็อยากเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะ อันนั้นก็สิเป็นนักศึกษาเด้อจ้ะกำลังพากันย่าง ไปเก็บขยะตัดหญ้าเด้อจ้ะเด้อ ก็สิมีวัสดุอุปกรณ์ ในการทำความสะอาดเด้อจ้ะ คนที่เข้ามาในงานก็สิสวมหน้ากากเด้อจ้ะสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเนาะจ้ะเนาะเชื้อไวรัสโควิดเด้อจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้น้องท่านกะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องท่านพาทัวร์ด้วยเด้อจ้ะ